สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโอกาสจะข้ามไปทำงานที่ประเทศลาวนะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาข้ามที่ด่านพรมแดนไทยลาวหนองคายนะครับ <coughs> เมื่อเราขับรถมาถึงนะครับผมเราก็ไปหาที่จอดรถก่อนนะครับผม ก็จะมีถามเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับผมที่จอดรถรายวันค้างคืนนะครับผม หลังจากนั้นเราก็เดินเข้ามาตรงตรงที่จะไปยื่นเอกสารนะครับผมตรงตมนะครับผม หลังจากที่เราผ่านด่านตมออกมาแล้วนะครับผม เราก็มาซื้อตั๋วผู้โดยสารนะครับผมเพื่อนั่งรถโดยสารนะครับผมข้ามไปลาวนะครับผม ค่าโดยสารอยู่ที่คนละสามสิบบาทนะครับผม นะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะนั่งขึ้นรถบัสนะครับผมเพื่อข้ามสะพานมิตรภาพนะครับผมก็จะนั่งรถประมาณห้านาทีนะครับผมก็คนคนเริ่มเยอะนะครับคนมาเที่ยวคนคนลาวไปกลับข้ามไปฝั่งลาวนะครับผมหลังจากที่เรานั่งรถประมาณห้านาทีเราก็มาถึงด่านตมของฝั่งลาวแล้วนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ไปยื่นเอกสารเขียนเอกสารขอเข้าประเทศนะครับผม เขียนให้เป็นให้เจ้าหน้าที่เขียนนะครับผม แค่นี้ครับผมเราก็ถึงฝั่งลาวแล้วเราก็เดินทางกันต่อเลยครับผมสวัสดีครับ